ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ช่วงเวลาประมาณ6โมงกว่าๆนะครับ6โมงเย็นครับ ลูกค้ารอกันแน่นมากนะครับเพื่อนๆ ก็มีเก้าอี้ไว้นั่งรอนะครับแล้วก็มี ลูกค้าที่ยืนรอด้วยนะครับ ก็จะมีพี่ทิพย์นะครับที่กำลังหยิบ วัตถุดิบ ที่จะไปใช้ในการยำอยู่นะครับก็เป็นเจ้าของร้านนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีต้อนรับเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับเข้าสู่ต้องแต้ง Channel นะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านละยำนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ถนนพระยาสัจจานะครับ ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชน1จังหวัดชลบุรีนะครับ ครับและนี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการยำนะครับก็จะมีเล็บมือนางนะครับมีไส้กรอกนะครับ มีไข่แดงเค็ม มีข้าวโพดนะครับมีกุ้งสดหมูยอปลาแซลมอนนะครับมีไข่หมึกหอยนางรมนะครับ ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับแล้วก็จะมีปูสดนะครับ ปูทะเลสดๆก็จะมีแมงดา ครับก็จะมีพริกนะครับมะนาวน้ำปลา น้ำปลาร้าสูตรเด็ดนะครับ ก็ใช้มะนาวสดด้วยนะครับ
เออของหนูนี่คือเริ่มต่อใหม่เลยใช่ไหม
ครับพี่ทิพย์นะครับเจ้าของร้านคนสวยของเรานะครับ
เปล่าจ้าต่อตามที่ที่จดไว้เลย
เปล่าถ้าเกิดมันนานหนูไม่เอาก็ได้
จ้า
ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะมาอุดหนุนแม่ค้ากันได้เลยนะครับบอกเลยร้านนี้ก็เป็นร้านยำร้านเด็ด อีกร้านหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ
น้องแคนเซิลแล้ว
ครับสาวกยำไม่ควรพลาดนะครับร้านยำ
เอาปูมาให้พี่ตัวหนึ่งก่อน
ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของชลบุรีนะครับ
ปูมา
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปชมคลิปวิดีโอกันยาวๆเลยนะครับโดยที่ ไม่รบกวนเวลายำของแม่ค้านะครับอาจจะเสียเวลาในการทำยำแล้วก็ทำให้ลูกค้านั้น รอนานยิ่งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ ถ่ายไปเรื่อยๆ
ลูกค้าจดเมนูแล้วเขียนชื่อเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวหนูถ่าย
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ต้องทำ
มันมีใบเล็กใบหนึ่ง ระวังมันร่วง
คลิปต่อๆไปนะครับ
โคตรกุ้งสดเหรอ ป้าเดี๋ยวให้ต้องดูด้วยนะจะเสร็จแล้วอะ
ขอดูหน่อย ก็คล่องแคล่วว่องไวกันมากเลยนะครับ
น้ำหนึ่งโค้กหนึ่ง
ก็วันนี้อยู่กัน2คนนะครับ ก็อยู่กัน2คน คือถาดนี้แบบจุกๆมากเลยครับเพื่อนๆ
ลูกค้ายำหมี่หยกบวกหอยนางรมไม่ปลาร้ามารับถูกไหมจ๊ะ คะ มีหยกหอยนางรมเนาะ
ค่ะ เผ็ดน้อยเลยนะคะ
จ้า
เอาใบที่ไม่มีชื่อออก เขียนว่ายำกุ้ง
ยำกุ้งสดเผ็ดกลางไม่หวานเนาะ
ค่ะเอานั้นออก
ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ Oh my god Amazing มากเลยครับเพื่อนๆถาดนี้ จุกๆมากเลยนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แจ้งพิกัดอีกครั้งนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ถนนพระยาสัจจานะครับ ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลเอกชน1จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ
เอาน้ำเปล่า2 ขวด
ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรี
พี่ร้อยพี่จะสแกน เอาละครึ่งค่ะได้ค่ะ
ลูกค้ายำรวมไม่หวานไม่เผ็ดอยู่ไหมจ๊ะ
สำหรับ ร้านละยำนะครับก
ที่สั่งไว้อยู่ไหม
็ ทางร้านก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ
ทำแยกไว้เลยเนาะ
ยังไงลูกค้าก็มาสแกนกันเยอะๆนะครับ ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าร้านนะครับ
ไม่หวานไม่เผ็ดไม่ซีเข้าเหรอ ยำรวมไม่หวานไม่เผ็ดที่สั่งไว้อยู่ไหมจ๊ะไม่อยู่เนาะ แค่หน่อยค่ะจ้าแป๊บนึงจ้ะ
หอยนางรม
จ้าขอบคุณค่ะ ลูกค้ายำไหลหอยนางรมเผ็ดน้อยอยู่ไหมจ๊ะ ยำไหลหอยนางรมเผ็ดน้อยจ้ะ เปลี่ยนเป็นหอยแครงปลาร้าไหมจ๊ะ ลูกค้ายำแซลมอนเพิ่มหอยนางรมลายมือใครจ๊ะ แล้วก็เอาอะไรเพิ่มอีกนะ ไม่เอานะ แยกน้ำยำ ปลาร้าไหม เผ็ดกลาง อ่า
ก็สำหรับทางร้านก็มีบริการ นั่งทานที่ร้านได้แล้วนะครับ ก็จะมีเสื่อปูนั่งแล้วก็มี เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นะครับไว้ต้อนรับ ลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ก็วันนี้อยู่กัน2คนนะครับ ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ ลูกค้าก็รอกันเยอะด้วย อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็อร่อยเด็ด
ลูกค้ายำไวๆเผ็ดกลางไม่ชูรส
เมนูนะครับ
ไม่ใส่กุ้งเหรอกับขาไก่นะ ยำไปเลยเนาะ
เพิ่มหอยนางรม
เพิ่มไข่หมึกกับหอยนางรมเนาะ ปลาร้าไหมลูก
ร้านนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ร้านละยำนะครับ
น้อยเก็บหอยไว้ยัง
พิกัดถนนพญาสัจจานะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชน1 จังหวัดชลบุรีนะครับ
ยำไวๆน้อยยำไวๆไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ขาไก่นะ เพิ่มไข่หมึกกับหอยนางรม ลูกค้าจดเมนูแล้วนั่งรอเลยจ้านั่งรอตรงนู้นก่อนก็ได้ ด้านนี้เลยจ้ะ นั่งรอ
ครับ สำหรับทางร้านเองนะครับ ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ด้วยนะครับ ยังไงก็มาใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ร้านละยำนะครับ เปิดขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ และหยุดเฉพาะเวลาที่แม่ค้ามีธุระ ก็จะเริ่มขายตั้งแต่เวลา 16:30 น.นะครับ ถึงเวลา 21:30 น.นะครับ โดยทางร้านก็มีบริการนั่งทานที่ร้านได้แล้วนะครับ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะครับ เตรียมไว้รอลูกค้าก็จะมีเสื่อปูนั่งทานด้วยนะครับ ครับยังไงก็ฝากร้านยำร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะครับ ของจังหวัดชลบุรีนะครับ
เดี๋ยว
ร้านละยำ
นี่อีกทีหนึ่งแล้วกัน
ตรงข้าม
ทำ
กับโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับ จังหวัดชลบุรี
120ป่ะลูก
ก็อยู่ที่เส้นถนนพญาสัจจานะครับ ใกล้ๆกับ ตลาดโต้รุ่งจังหวัดชลบุรีนะครับ หรือว่าตลาดหน้าศาลนะครับ
น้อยเครื่องมาม่า
นี่ก็เป็นเมนูหลักๆของทางร้านนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถมา ดูเมนูหลักๆกันที่ร้านกันได้เลยนะครับ
ลูกค้ายำไหลหอยนางรมจ้าบวกเพิ่มแซลมอนอยู่ไหมจ๊ะ
คือเมนูนั้นเยอะจริงๆ
ปลาร้าทั้งหมดเนาะ
ปังทุกเมนูเลยนะครับ
ข้าวโพดปลากรอบเนาะ
สามารถเลือกเมนูที่ชอบได้หลากหลายเมนูนะครับ
เผ็ดนะ พี่เขาพอมาเหรอพี่ไม่เลยเหรอ ไม่มีเหรอ เบอร์พี่ไม่ได้จด จด เหมือนเดิม
และนี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ
แสดงว่าพี่ดึงออก ทำเลย พี่ยำไปเลยเนาะ น้อยน้ำโต๊ะนู้นอ่ะ2 ขวดให้น้องเขาก่อน ปลาร้านะคะ พี่ลืม ให้น้องเขาก่อนน้อง
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ร้านละยำนะครับ พิกัดถนนพญาสัจจาตรงข้าม โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับ ก็ร้านนี้ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ยังไงก็มาใช้บริการกันได้เยอะๆนะครับ เปิดขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ และหยุดเฉพาะเวลาที่แม่ค้ามีธุระ ก็เริ่มขายตั้งแต่เวลา 16:30 น.นะครับ ถึงเวลา 21:30 น.นะครับ ก็ทางร้านก็มีบริการนั่งทานที่ร้านกันได้แล้วนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ก็เป็นร้านยำร้านเด็ดร้านหนึ่งนะครับ ของจังหวัดชลบุรีนะครับของ ในตัวเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงต้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ต้องด้วยนะครับ ก็ฝากอีกร้านหนึ่งนะครับร้านละยำนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ